หลังจากที่มีปัญหาเรื่องจอประสาทตาเสื่อมพบว่าไม่เกิน สอง ปีจะมีอาการตาบอด สวัสดีค่ะเภสัชกรแพทย์หญิงสรินรัตน์วงศ์ศิริลักษณ์นะคะหรือเรียกสั้นๆว่าหมอสรินก็ได้นะคะคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของสุขภาพดวงตาทุกคนคิดว่าเวลาที่เราจ้องหน้าจอนานๆปัญหาเกี่ยวกับดวงตามันน่าจะมีปัญหาอะไรบ้างคิดว่าหลายๆคนเป็นปัญหาอยู่ก็คือในเรื่องของตาแห้งโดยสถิติแล้วมันจะเกิดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่จ้องหน้าจอเป็นเวลานานๆนะคะรวมถึงอาการตาเมื่อยล้าด้วยก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอๆกันเลยนะคะแต่อีกอันที่เจอได้บ่อยไม่แพ้กันนะคะก็คือการมองเห็นภาพไม่ชัดหรือภาพเบลอนะคะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และน้อยกว่านั้นแต่อันตรายมากขึ้นกว่านั้นก็คือวุ้นในตาเสื่อมรวมถึงสุดท้ายก็คือเป็นในเรื่องของโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะซึ่งโรคนี้เนี่ยมันอันตรายตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตาบอดนะคะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องมาคุยในเรื่องของสุขภาพดวงตากันในคลิปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะนอกจากการจ้องหน้าจอเป็นเวลานานๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มีผลมากที่สุดก็คือโรคประจำตัวของแต่ละคนเองโดยเฉพาะใครที่เป็นโรคต่อไปนี้นะหนึ่งเบาหวานการที่แบบเราเป็นเบาหวานเนี่ยมันจะทำให้เกิดความโรคหนึ่งก็คือโรคความดันโลหิตสูงใครที่เป็นก็ต้องคอยหมั่นตรวจเช็คแล้วนอกจากนั้นนะปัจจัยอื่นๆก็อย่างเช่นกรรมพันธุ์ในผู้หญิงมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชายและเป็นเยอะมากขึ้นในคนที่สูบบุหรี่มีสถิติว่ามีโอกาสเป็นมากขึ้นถึงหกเท่าสำหรับอาการของโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะจะมีในเรื่องของภาพเบลอเวลาเรามองมันจะมองเห็นไม่ชัดหรือถ้าอาการเป็นชัดมากกว่านั้นอีกก็คือว่าตรงกลางภาพเนี่ยมันจะมองเห็นไม่ชัดเลยคือเราจะมองเห็นแค่ขอบๆถ้าใครที่มีอาการแบบนี้เนี่ยแสดงว่าอาการจอประสาทตาเสื่อมได้เป็นเยอะมากแล้วนะคะอาการที่เราจะสังเกตได้นอกจากภาพเบลอแล้วนะคะมันยังมีภาพบิดเบี้ยวภาพที่หมอขึ้นด้านข้างเนี่ยให้ทุกคนได้ test นะคะว่าตารางสี่เหลี่ยมที่พวกเราเห็นเนี่ยเราเห็นเป็นเส้นตรงไหมวิธีการ test ก็คือปิดตาทีละข้างอ่ะสมมติเราจะ test ข้างขวาเราก็ปิดตาข้างซ้ายนะคะถ้าเกิดว่าเห็นเป็นเส้นตรงเป็นสี่เหลี่ยมดีโอเคแต่ถ้าใครที่เริ่มเห็นเป็นแบบภาพบิดเบี้ยวอันนี้แสดงว่าตามีปัญหาที่ต้องไปหาจักษุเกิดขึ้นได้บ่อยเหมือนกันก็คืออาการวุ้นในตาเสื่อมนะคะซึ่งอาการของวุ้นในตาเสื่อมเราจะเห็นเป็นในลักษณะเหมือนแบบเป็นหยากไย่แมงมุมอะสีดำลอยไปลอยมาเวลาเรากรอกตาซ้ายขวาอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะให้ชัดนะคะลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราก็จะเห็นหรือมองฉากหลังสีขาวเราก็จะเห็นว่ามันจะมีหยากไย่ลอยอยู่เป็นสีดำๆแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการหนักกว่านั้นไปอีกอาการที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นเหมือนแสงแฟลชเกิดขึ้นนะคะเวลาที่เรากรอกตาไม่ว่าจะลืมตาหรือหลับตาถ้าใครที่มีอาการแบบนี้เนี่ยจะต้องรีบไปพบจักษุแพทย์ด่วนแล้วต้องรีบรักษานะเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นะมันจะทำให้เกิดอาการชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของสายตาหรือดวงตาเนี่ยมันถึงเวลาที่เราจะต้องทำอะไรบางอย่างต้องใส่ใจแล้วนะเนี่ยมีสัญญาณอะไรบ้าง ชัดๆนะคะก็คือหนึ่งตาแห้งนะตาแห้งหรือว่ามีน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลานะคะมีขี้ตาออกมาง่ายมากเลยนะแล้วก็แบบเกลอะกังนะคะหรือว่ามองเห็นภาพไม่ค่อยชัดถ้าเกิดปล่อยไว้มันก็จะนำมาซึ่งในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นวุ้นในตาเสื่อมหรือโรคที่น่ากลัวที่สุดก็คือจอประสาทตาเสื่อมหลังจากที่มีปัญหาเรื่องจอประสาทตาเสื่อมเพราะว่าไม่เกินสองปีจะมีอาการตาบอดซึ่งแบบช่วงเวลาสองปีนี่มันสั้นมากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มสังเกตได้แล้วนะคะว่าเรามีอาการทั้งหมดอย่างที่หมอว่าหรือเปล่าเราก็จะได้รีบแก้มาดูในเรื่องของการป้องกันกันบ้างถ้าเราจ้องหน้าจอนานๆนะคะเราใช้สายตานานๆทุกหนึ่งชั่วโมงพักสายตาสักสิบนาทีอันนี้มันจะช่วยถนอมดวงตาของเรานะคะไม่ให้เกิดความเสื่อมต่างๆในดวงตาตามมาอีกอันนึงก็คือการบริหารกล้ามเนื้อตานะคะเราชูนิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะเราชูนิ้วชี้ขึ้นมาจนสุดแขนนับหนึ่งถึงสิบในใจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ดึงเข้ามานะคะนับหนึ่งถึงสิบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าแล้วเราก็ดึงออกไปอีกแบบนี้นะคะเราทำแบบนี้ค่ะดึงเข้าดึงออกแบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ รอบวันหนึ่งอ่ะทำได้หลายๆครั้งเลยมันเป็นการบริหารกล้ามเนื้อดวงตาทำให้เราอ่ะสามารถใช้ดวงตาเราได้นานขึ้นโรคความเสื่อมมันก็จะไม่ถามหมอเชื่อว่าพวกเราทุกคนทำได้ง่ายมากนะคะนั่นก็คือการทานอาหารที่มีประโยชน์แต่ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวจริงๆแล้วสารอาหารที่อยู่ในอาหารต่างหากที่เราจะต้องคำนึงถึงนะคะสิ่งที่เราควรจะได้ก็คือวิตามินเกลือแร่โดยเฉพาะในกลุ่มของไบโอฟลาโวนอยด์ทั้งหลายเพื่อที่จะมาบำรุงดวงตาของเราถ้าในอาหารนะคะก็อย่างเช่นผักใบเขียวต่างๆในกลุ่มของบรอกโคลีผักโขมผักเคลนะคะแล้วก็ในไข่แดงนะคะสุดท้ายนะคะในเรื่องของการดูแลดวงตาที่หมออยากจะแนะนำให้ทุกคนเป็นวิธีที่สะดวกมากก็คือในเรื่องของการใช้อาหารเสริมในเรื่องของการบำรุงดวงตาเพราะว่ามีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าอาหารเสริมที่บำรุงตาเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคความเสื่อมต่างๆของตาได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับในกลุ่มของอาหารเสริมนะคะมันจะแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็คือในกลุ่มของวิตามินนะคะวิตามินที่บำรุงเกี่ยวกับดวงตาของเราเนี่ยให้เน้นเป็นในเรื่องของวิตามิน A C E ซึ่งก็มีอยู่ในผักผลไม้หลากหลายชนิดเนาะอันที่สองในกลุ่มของเกลือแร่นะคะให้เน้นเป็นในกลุ่มของซิงค์หรือสังกะสีแล้วก็ในกลุ่มที่สามซึ่งเป็นกลุ่มที่สำคัญและหลายๆคนนึกไม่ถึงนะคะก็คือในกลุ่มของไบโอฟลาโวนอยด์ไบโอฟลาโวนอยด์ที่ดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของดวงตาแล้วมีผลอย่างมากในเรื่องของการป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตานะหลักๆก็จะมีอยู่สองตัวในกลุ่มของแคโรทีนอยด์เขาเรียกว่าลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนเลือกว่าเราจะใช้อาหารเสริมตัวไหนนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของลูทีนกับซีแซนทีนวันนี้เดี๋ยวหมอมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะให้กับหลายๆคนที่เริ่มมองหาแล้วเนาะก็คือในตัวลูทีนเนี่ยหมอต้องบอกว่าในธรรมชาติมันมีอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวกผักใบเขียว ต่างๆเนี่ยนะคะแต่ว่าเวลาที่เราเลือกใช้ในรูปแบบของอาหารเสริมเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าปกติเนี่ยมันจะมีสองฟอร์มสองฟอร์มในที่นี้ก็คือหนึ่งเป็น esterified form นะคะก็คือเป็นตัวลูทีนเนี่ยไปเกาะอยู่กับเกลือนะคะอย่างเช่นเป็นลูทีน palmitate เป็นต้นหรือเป็นรูปแบบของ free form นะคะก็คือเป็นตัวลูทีนที่ร่างกายพร้อมจะดูดซึมได้ทันทีแน่นอนว่าตัวที่ดีที่สุดก็คือเป็นรูปแบบของ free form แต่เวลาที่เรากินรูปแบบ free form เข้าไปคือเราต้องกินเข้าไปเนาะร่างกายเราไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ลูทีนกับซีแซนทินได้เองนะคะเวลาที่เรากินในรูปแบบของ free form เข้าไปกระเพาะของเรามันจะมีกรดอยู่ใช่ไหมคะซึ่งกรดตัวนี้มันก็จะไปทำลาย free form ของลูทีนเราก็จะไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกอาหารเสริมจะให้ดีมันก็ควรจะมีเทคโนโลยีอะไรที่ป้องกันไม่ให้ตัวลูทีนถูกทำลายด้วยกรดนะคะอย่างเช่นเทคโนโลยีในเรื่องของการทำแบบ encapsulated ก็คือว่าใส่ตัวลูทีนเข้าไปในแคปซูลเล็กๆนะคะซึ่งมันก็จะผ่านจากในกระเพาะอาหารของเราอะไปแตกตัวในลำไส้เล็กซึ่งแบบนี้ค่ะมันจะทำให้รักษาประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ของตัวลูทีนแล้วดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดร่างกายเอาไปใช้ได้แบบมีประสิทธิภาพเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมีคำถามว่าเอ้ยถ้ามันดีอย่างนี้แล้วเนี่ยทำไมคุณหมอในโรงพยาบาลน่ะถึงไม่จ่ายลูทีนซีแซนทินมาให้เรากินไปเลยล่ะเราจะได้แบบไม่ต้องเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมเราจะได้แบบไม่มีปัญหาในเรื่องของตาบอดในอนาคตนะคะในการก็คือจะเป็นในเรื่องของว่าป่วยแล้วค่อยรักษาถ้าเราแบบไม่ได้ป่วยอะไรเราสบายดีเราคงไม่ไปเดินเล่นในโรงพยาบาลใช่ไหมคะเราก็คงจะไม่ไปหายามากินใช่ไหมคะซึ่งก็คงจะไม่ใช่ในกลุ่มของคนที่กำลังฟังคลิปหมออยู่ตอนนี้นะคะสำหรับคนที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพก็จะเน้นไปในเรื่องของการป้องกันก็คือศาสตร์ปัจจุบันนี้ก็เป็นในเรื่องของ anti aging ไปก็คือป้องกันหรือชะลอวัยในเรื่องของความเสื่อมที่มันจะเกิดขึ้นวิตามินอาหารเสริมต่างๆก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทเพราะว่าเราไม่ได้ป่วยแต่เราทานเพื่อที่จะได้ไม่ป่วยทานเพื่อที่จะได้นะคะใช้ได้ไหมสำหรับใครที่บ้านมีลูกชอบติด iPad เนาะเล่นแบบหน้าจอเอาโทรแอบเอาโทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่มาเล่นนะแล้วก็ดูโทรศัพท์ทั้งวันอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะในเด็กก็สามารถที่จะใช้ลูทีนซีแซนทีนได้โดสของเด็กก็คือหนึ่งมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมต่อวันอย่างเช่นสมมติว่าในเด็กหนักสิบห้ากิโลนะคะเราก็ต้องมาคำนวณว่าลูทีนซีแซนทีนที่ใช้ต่อวันก็คือสิบห้ามิลลิกรัมเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปดูว่ายี่ห้อที่เราเลือกใช้อะค่ะมีปริมาณลูทีนซีแซนทีนต่อเม็ดเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าในหนึ่งเม็ดของเขามีสิบห้ามิลลิกรัมเราก็คือใช้หนึ่งเม็ดกับลูกเราหนักสิบห้ากิโลแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าเวลาที่เราใช้นะคะเราต้องทำละลายกับน้ำแล้วก็ให้เด็กดื่มนะอย่าให้เด็กกินเป็นเม็ดนะคะเพราะเด็กอายุต่ำกว่าหกขวบเนี่ยกินยาเม็ดไม่ได้นะคะระบบการกลืนของเขายังไม่สมบูรณ์ทีนี้ใครที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะ กินต่อเนื่องไปนานแค่ไหนก็ต้องดูว่าแล้วตัวเราเองอะค่ะแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่นะคะมีความเสี่ยงต่อในเรื่องของดวงตาแห้งตาเสื่อมวุ้นในตาหรือว่าจอประสาทตาเสื่อมแค่ไหนจ้องจออยู่ตลอดไหมจ้องจอวันหนึ่งเกินแบบ สามสี่ ชั่วโมงหรือเปล่านะคะแล้วก็มีเรื่องของเบาหวานทำให้วุ้นในตาเสื่อมไหมอ้วนหรือเปล่าเป็นความดันอยู่ไหมสูบบุหรี่อยู่หรือเปล่าหรืออายุเกินห้าสิบปีอันนี้ก็คือถือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาสุดท้ายแล้วก็คือจอประสาทตาเสื่อมแล้วมันจะ end up เรื่องของตาบอดเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายังมีเรื่องของความเสี่ยงพวกนี้เข้ามาในทุกๆวันการดูแลร่างกายด้วยลูทีนซีแซนทีนหมอว่าก็เป็น option ที่ดีนะคะที่เราก็จะดูแลดวงตาเราไปได้นานๆค่ะ